สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความเข้าใจเรื่องต้อกระจกกันนะคะ อันนี้คือรูปลูกตาคนนะคะ สีขาวๆคือตาขาว ใสๆที่ชี้อยู่คือตาดำนะคะ จริงๆแล้วตาดำเนี่ยภาษาหมอเขาเรียกว่ากระจกตาค่ะ กระจกตาเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะมีสีฟ้าๆที่เรียกว่าม่านตาเนาะ ม่านตาคนไทยก็จะเป็นสีดำ ฝรั่งก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวนะคะ เปลี่ยนแปลงตามสัญชาตินะคะ พอมองรวมๆของบ้านเราก็เลยเป็นสีดำเนาะ ทีนี้มาดูด้านข้างบ้างค่ะ จะเห็นว่าลูกตาคนเนี่ยนะคะ มันเป็นทรงค่อนข้างกลมนะคะ โดยที่มันจะบุรอบด้วยตาขาวทั้งหมดเลย ด้านหน้าสุดเป็นตาดำที่เรียกว่ากระจกตา ตรงกลางมีกลมๆอ้วนๆเรียกว่าเลนตานะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะมีเซลล์ประสาทที่ใช้ในการมองเห็นนะคะ รวมๆกันเรียกว่าจอประสาทตานะคะ เซลล์ประสาทพวกนี้มันจะรวมกันแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังสมองโดยผ่านสิ่งที่เหลืองๆเรียกว่าขั้วประสาทตานะคะ ทีนี้การมองเห็นที่ชัดที่ดีของคนปกติเนี่ยแสงมันก็จะต้องผ่านจากกระจกตาด้านหน้า มาผ่านเจ้าเลนตาอ้วนๆแล้วก็มาตกลงที่จอตาด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ถึงจะมองเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ อย่างไรก็ตามกรณีคนที่เป็นต้อกระจกเมื่อเราแก่ลงอย่างนี้นะคะ เลนตาอ้วนๆที่มันเคยใสเนี่ยมันก็กลายเป็นสีขุ่นๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะทำให้แสงเนี่ยมันไม่สามารถผ่านมันมาได้ตกลงไปที่จอตาไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตามัวค่ะ